ปีใหม่ปีนี้คุณแม่ผมอยากเปลี่ยนสีผมใหม่ครับ ท่านอยากได้แบบทำง่ายๆย้อมง่ายๆ ไม่แสบหัว ตามภาษาลูกชายก็จัดให้ครับตามใจคุณแม่
คุณแม่ผมท่านอายุ เจ็ดสิบ แล้วครับ ท่านอยากเปลี่ยนลุคอยากย้อมสีดำแต่เคยบ่นว่าใช้ของยี่ห้อหนึ่งแล้วแสบหัว ผมเลยบอกท่านว่ามีแบบย้อมง่ายๆ แค่กดแล้วหวีไม่ยุ่งยาก นี่เลยครับ Bigen One Push ผมหงอกผมขาวที่กวนใจคุณแม่ พร้อมปรับลุคใหม่ด้วยครีมเปลี่ยนสีผม Bigen One Push ราคาสบายกระเป๋าไม่ยุ่งยากทำง่ายๆด้วยตัวเอง เพียงกดเนื้อครีมลงเป็นหวีแปรงพิเศษที่แถมมาในกล่องแล้วหวีผมในบริเวณที่ต้องการย้อมหรือในกรณีที่ผมหงอกนั้นขึ้นแค่โคนผมก็สามารถย้อมเฉพาะตรงโคนผมจะย้อมทั้งศีรษะแบบแม่ผมแบบนี้ก็ได้ ในกรณีที่ใช้ไม่หมดเก็บไว้ใช้ใหม่ในคราวหน้า คุณสามารถย้อมผมในแบบที่ต้องการได้เพียงแค่หวี Bigen One Push ที่มีอุปกรณ์ย้อมผมครบจบในกล่องเดียวและนี่คือผลลัพธ์ที่น่าพอใจของ Bigen One Push หลังจากที่ย้อมแล้วปิดผมขาวได้หมดจดยันโคนผมเลยครับนอกจากสีดำแล้วยังมีสีแฟชั่นสีอื่นด้วยนะ สีติดทนสีสวยเป็นธรรมชาติกลิ่นไม่ฉุนไม่แสบไม่ระคายเคืองเนื่องจาก Bigen นั้นเป็นแบรนด์ยอดนิยมในญี่ปุ่นและเชี่ยวชาญด้านการทำสีผมมากกว่า ร้อย ปี ของดีคุณภาพไม่ต้องพูดเยอะ และทั้งหมดนี้คือ Bigen One Push มาปิดผมขาวง่ายๆด้วยกันเถอะครับทำเองได้ไม่ต้องง้อช่างสนใจกดเลยตะกร้าใส่ล่างครับ